มิตซูบิชิไททันนะคะ ใครชอบ ใครเป็นสาวกไททันนะลูกค้าวันนี้จัดไปปี สิบแปด นะคะ เปิดราคาขายที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะ มีโปรนะคะ เป็นโปรสร้างตัวนะ สิบสองเดือนแรกผ่อนเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลังจากนั้นงวด เจ็ดพันห้าร้อย ตลอดสัญญา คันนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าคะอ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวรถกันเลย กาจังหน้าสวยๆ คันนี้นะคะ รุ่นนี้นะ แต่งซิ่งก็เท่นะคะ เดิมๆก็หล่อตาไฟใสๆ มีไฟตัดหมอก น็อตเข้าประตูเดิมๆนะคะ ลูกค้า ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะ แล้วก็คันนี้ค่ะแม็กเป็น ที อี สามเจ็ด นะคะ ข้างในมาอยู่ที่ เก้าหมื่น นะ ฟังก์ชันวิทยุระบบไฟฟ้าเกียร์ ห้า สปีด เม็ดอาร์คมชัดค่ะแถบเปิดได้นะลูกค้านะ ตูดเดิมท้ายเดิมข้างหลังมีค้ำหลบป้ายนะคะ ใส่แม็กไลเนอร์ให้นะ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างนะคะ ทักมาโทรมาได้เลยค่ะ